ใครยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ฟังด่วน 3 ธนาคารเปิดให้ยื่นรับเงิน เราไม่ทิ้งกัน 18-29 พฤษภาคม 63 นี้ สวัสดีครับ วันนี้สำนักข่าวของเรายังตามติดสถานการณ์ของเงินเยียวยา 5,000 บาทกันอีกเช่นเคยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสั่งขยายเวลารับเรื่องร้องเรียนเราไม่ทิ้งกัน เพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 29 พฤษภาคมนี้ ได้ที่ธนาคารทั้ง 3 แห่งทั่วประเทศ จากกรณียังคงมีประชาชนเดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์ เพื่อเข้าคิวร้องทุกข์เกี่ยวกับเงินเยียวยา 5,000 บาท โดยทางกระทรวงการคลังจะเปิดรับเรื่องจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้น แต่ล่าสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในวันนี้ 15 พฤษภาคม จะเป็นวันสุดท้ายที่กระทรวงการคลังจะเปิดให้ประชาชนเข้ามาร้องทุกข์เงินเยียวยา 5,000 บาทที่กรมประชาสัมพันธ์ ตามมาตรการโครงการเราไม่ทิ้งกัน แต่วันนี้เกรงว่าจะยังมีประชาชนจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับเงิน เตรียมให้ธนาคารของรัฐทั้ง 3 แห่ง คือ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย และธนาคารธกส.จะเปิดให้ประชาชนเข้ามายื่นเรื่องเพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ได้ที่ธนาคารทั้ง 3 แห่งทุกสาขาทั่วประเทศ ยกเว้นวันหยุดราชการ ได้ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 29 พฤษภาคม 63 นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารจากช่องเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปต่อไปจากช่องเราสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ